เอาไอ้เนาะไปเลยทัน
รวมเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
โอ้ยเกมหนึ่ง โอ้ยขอเล่นตาย สอง กูเผาดากอยู่ทุกคนไม่ต้องห่วง เดี๋ยวดากไปฝาก
อีห่านี่มันลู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 ่งานมันลู่งาน
เข้าเข้ามาแท่งเข้ามาแท่งเข้ามาแท่งแป๊บ เดี๋ยวได้จะรีเลือด เดี๋ยวเดี๋ยวให้จะออกไปแป๊บช่วยยัน
เออเออเออเดี๋ยวยังเดี๋ยว
โอ้ย
ได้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 
ยา
ควายแน่
มัน
เปิดมาเปิดมา
ไว้ไหนก็ได้ได้หมดนะ
ตายตายตาย
ดี
I got facts over facts over tracks, this and that,
กูไม่เป็นไรอีหมาโง่อีหมาเก
ตายตาย
มาดิ
ตายตายตาย
ดิมาดิ
แชทโลกแชทโลกเหรอ
ที่มันในกองเกง
เฮ้ยมึงรีบเหรอเพื่อน
โอเวอร์ลอดเลยนะแฮะ
โอ้โห
กู
บอหาฟอน้องมี
ไอ้เหี้ย คอหาโป่งคอแรกไอ้ควายยังจะอิดบ่ได้ละโอเวอร์ลอดกี่ดาวเนี่ยโอเวอร์ลอดประมาณ
เฮ้ย
ด่าอะไรกันวะ
สิบดาวก็
เออ Overlord เสพเสพดาวเพื่อน
สองสี่
เฮ้ยไม่ถึงห้าดาว Overlord อะ
แล้วคุณเหลือสามคืออะไรอย่างเงี้ย
บ่ฮู้
แชทโลกแชทโลกให้เขาหน่อย
น่าจะเจอของยา
ไม่ทำคลิปนานแล้วแต่ทำคลิปให้เขาหน่อยเดี๋ยวเขางอน
เจ้า เล่นไปเฮาด้วย
นะพี่กลับมาแล้วนะครับผม ก็สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มนายชายโสดอายุสามสิบ
อย่าเอาละกำ
เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็
กูอยากลองเล่นสักยาวๆนี่
อย่าง offlane เจอกับฟอร์เรนนะต้นเกมเราออกรองเท้าลูกทุดาวก่อนนะครับผม
กูร้องนะ
เดี๋ยว patch นี้น่าจะออกของแบบนี้นะครับผม
ใจอ่อนดาวเฮ้ย
มันต้องพึ่งดาบฟ้า patch นี้มันไม่ไหวอ่ะหยาดมันบางไปนะครับผม
เหี้ย
มันโดนเนื้อไปโดนเนื้อมา damage ก็เบาบางด้วย
กูถอยเลยเฮ้ย
มันยากนะครับผม
ละแม่งละ
มันมัน
เราต้องลดเสียงลงไว้เอฟเฟกต์ดังเกิน
เจ๊ได้กลัว
มันมีโล่อยู่เว้ย
ถอยถอยถอย
เอาไปหนึ่งดอก
ก็หัว
โล่
เห็น
เอาทุบโดนแล้วไม่กลับตาย
ยังไข่มีโล่
มีเขียวใช้กัมปีไปช่วยหยานกันเลยนะ
นะเนี่ยตายนะเนี่ยเอาดิ
เออพอ
ปั๊บ
ไปฆ่าฟอเรนละ
อ๋อเฮียหยานทำไมมึงทุบคลิปเนี่ย
สวยยานเนี่ยยานเป็นไม่เขียวนะ
ขอโทษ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 
เอาตัวเกาให้หล่อเต้ยเฮ้ย เป็นคุยยังอืม
โบแมวตีฮอกอะแม่ตาย
อืม จริงกับไปช่วยกันแครี่อยู่คนเดียวบ่ได้
มามามา
เฮ้ยแต่มันกดไฮยาเต้ได้อยู่นะต้นเกมอ่ะ
มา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 นี่มานี่มานี่เออไปทำไมบนอ่ะคลิปยังไม่ชนเลย
แต่มันติ๊กคิวแล้วนะ
มาช่วยเพื่อนก่อนเนี่ย
เอ
น้านี่อย่าตาย โอ้
มาช่วยเพื่อนเคลียร์เลนก่อนเนี่ยเพื่อน
ออกของรีเลือด
เจ็บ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 
ต่อเลือดหน่อยดิ
เออ
โอเค flicker แล้ว
อย่านะ
หยอกหยอกหยอกเพื่อนหยอกหยอกไอ้เฉยเมื่อ
อย่าเข้าไปแล้ว
บอเอ๊ะ
กี้
บอกเขา
ยังไม่เอาจริง
เดี๋ยว เว้ยทั้งตัวเก่ามัน
เรื่อยๆนะครับผม เขาไม่เล่นก็ฟาร์มปะเขาไม่เล่นก็ดีเหมือนกันนะต้นต้นเกมอ่ะ
น่าจะเก่งกว่าเขาหลายขุมเพราะฉะนั้น
ถ้าเขาไม่หา fight ก็ดีเหมือนกันนะ
นายไป
เกมจะได้ไม่ snowball นะผมหยานก็จะได้
ไฮยาเต้จะ
เรื่อยๆนะครับผม
มานี่บักคุย กูอยากแบนไฮยาเต้อะ
มาดิ
บ่ได้วะเดี๋ยวถ้าอ้อยก็มาจารุดเอ็นโซรุดมันจะลำบาก
ขอลองหน่อยแล้วกันมา อันแน่เห็นนะเมื่อกี้
รอ โอ
พยายามล่อซื้ออันติล่อซื้อ
้ ลองอยู่เลยนะเนี่ยหาลืม
อะไรนะครับผมพยายามเอาฟิกเอาอะไรออกนะครับผม
ฮ่ากูได้
เวลาฟอเรนจะได้เวลาฟอเรนไปจะจะได้ไม่ค่อยกล้ากล้าเติมไฟนะครับผม
เฮ้ย
อันนี้โอเค
ถ้าไปเติมไฟไม่มีอันติก็เหมือนคนขาขาดฟอเรนอะ
ไม่แค่ห้อง
ไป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 เข้ากลางเข้ากลาง
ล้ำอยู่เนี่ย
ถ้าฝืนเติมไฟก็โดนเพื่อนเราฆ่าถ้า
นี่
โอ้กลางสอง
ไม่มีอันติ
มึงล็อก
กลางสอง
ว่าฟอเรนเป็นตัวที่แบบว่าเอาง่ายๆต้นเกมอะถ้า
ล็อกกู ล็อกกู
ถ้าเข้าไฟเนี่ยแม่ง
ล็อกกู
แม่งไฟแตกเลยนะ
เออ ไป
เอาจริง ไม่จำค้ำเขาไว้นะครับผมอย่าให้เขามาเติมไฟบ่อยนะ
สวย เฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้เจอคนเก่ง
โคตรเป็นงานได้ป่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่กับเพื่อนนะ
เฮ้ยเก่งเกินกูอีก
เกมนี้เพื่อนเราเล่นได้นะ ก็ไม่ต้องไปอะไรเยอะก็ได้นะครับผมเรื่อยๆนะ
เฮ้ยได้ป้อมได้ป้อม มันนี่เลยอยู่หมา
เอ้าถ้ากูอัพฮิวพิษ
นี่เลย
ฟอร์เรนไปไหนวะอยู่ล่างหรือเปล่ามันโผล่ล่างหรือเปล่าฟอร์เรนอะ
อุ้ยเออกูโดนใส่แล้วมั้ง ที่ว่าแข็งนะแก
ไม่โผล่เลยปะ
โอ้โอ้โอ้ขอโทษ
ขอเจ็บ
เอ้ย
ตาย
เออขี้หลังขี้หลัง
ตายนั่นน่ะ เรียบร้อย
เฮ้ยทำไม
อยู่ล่างหมดเลยนะ
ทำไม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่เออเรียบร้อย
อย่าให้รอดนะเนี่ย มามาเล่นเล่นเล่นต้องเล่นต้องเล่นต้องเล่น
ดับคิว
อ่าตายเรียบร้อยอย่างเงี้ยหมดแล้ว
เมย์ได้หนึ่งเว้ย โอ้ยล่างสาม
ล่างสามเหรอเอาเลย
เอาบนเลย
ได้บนได้บนได้บน
สวย คุ้ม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 
แลกกันอ่ะมันเอาล่างเราเอาอีกเนี่ยป้อมนึงน่ะแอนดอร์ไปไหนอ่ะ
เนี่ยเอาเสียสองก็พ้นอย่างนี้
ไม่ต้องไปมานี่เอาตีป้อมก่อนเนี่ย
มีลูกไอ้สังกามาบัทันไอ้ไอ้สังกาโดนล่วง อุ้ย
บน
มาให้มันเอาล่างมาเลย
บนน่าจะได้เห็นป้อมหนึ่งอ่ะ
เฮีย
ตีบนคืนอ่ะ
เออสวยสวยสวยเดี๋ยวเดี๋ยวจิ๋วนี่ ไหนจริงกับขังกูจริงกับขังกู
เอาดิ เขาได้สองอ่ะเออเขาเขาได้หนึ่งอ่ะป้อมอ่ะเราได้สองอ่ะ
ไหนจริงมาขังกู ไปควาย ของไป มามามาเออไม่ใช่กู
ล่างได้สองตัวนะไหวป่ะสองสองอ่ะ
สวย ขอโทษ ทำไมกูบางแต่ว่ากูบ่มีกันเวทว่ากูบางนี่
<laughs> มึงไม่ได้บางเพิ่มมึงกดท่าสองไม่ถูกจังหวะ
อุ้ยสวยงาม
โซโล่ตัวอย่างควายเพื่อนเอาจริงถึกชิบหายถ้าไม่โดนฮา
อย่างเดียว
ฮายา ไม่โดนฮายาซอยถึกชิบหายนะ
ไฮยาเต้ ไฮยาเต้มันน่าจะเกินแล้วตอนนี้
เดี๋ยวไปแล้วแป๊บนึง
สวยโอ้ก้นมด
ผมได้ได้
อาจารย์การแหลมมันน่ะ
อ่ะเออของล้มกูจะขึ้นเป็นยังนี่
เรียบร้อยซื้อสุดกับหวยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คืนมา
ไข่สถานะมีไข่สถานะ
ต้องเอาให้คืนอ่ะ
นี่
โดนจับแล้ว ฮายาฟรีเนี่ย
สถานะนี่ละ
ไป
เสียดายปะ
สวย อืมไหนจริงไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย จบเลยจบเลยจบเลย
ถอยเพื่อนถอยถอยถอยพ่อมาพ่อมา
เดี๋ยววันฟอร์เรนจะล้ำอีกเฮ้ยมันล้ำ
พ่อมา
แล้วแพ้
กูมาล้ำกูเออเจ็บ
เอาไอ้เฮียวืด ล็อกอันเซก้าเดี๋ยวอันตีอ่ะ
อ่ะกูเสียล่างไอ้เหี้ย
อ่าตายปล่อยผม
เออกูเจ็บนะ
ผมเอง อลัม
สวย
ถอยถอยถอยคุ้มแล้วคุ้มแล้ว
เออ
ได้บาแลกคุ้มแล้วคุ้มแล้วทำไมเนาะ
ล่างโดนล่างโดน
อืมกำลังครับ
ถ้าได้บาแลกก็ได้ฟอเรนด้วยคุ้มกว่านะ
อาลัมกูสวย
อย่างน้อยข้างล่างก็ไม่ไม่เสียบาแลกอะ
มาละมาละมาละ
คิดเลยนี่
ที่ได้ก็เอาเอามา โอ้โหสามที่สามบาทไอ้เหี้ย
อ่า
สังเกตปะ rank คอนเนี่ยหยานจะเล่น
แม่
rank rank คอนประมาณ
จากหัวแม่มันจากหัวแม่มันเอาคีบพอ
จาก ไม่ถึงห้าสิบดาวเนี่ย
จะเอามังกรเนาะ
จากสี่สิบดาวลงมาเนี่ยหยานจะเล่นยากนะ
ออกเชียร์ พอ
ได้เทไปได้เท
ว่าเขาบวกกันหนักหน่วงอ่ะต้นเกมอ่ะนี่เกมนี่
เออเออ
ได้นะปลามันหนีก่อน
เกมเนี่ยที่พี่เล่นบวกไม่หนักนะ
กูมาตีเนี่ยนะ
ตีปืนรอเลย
เกมบวกไม่หนักอะเนี่ย
มึงพอดาเมจกูปะ ไปหาเดิน
บวกได้ไหมแต่ให้มัน snowball นะ snowball หยานหยุดไม่อยู่นะ late game ก็โดนเหมือนกันอ่ะ
เกิดเอ้ยมันอยู่บนว่ะ
ตายมันลำมันลำช่ำนะน่ะหมาดไม่ได้น่ะ
ตีมาเลย ใครใครตัดลมจะ
เรียบร้อยว่าหมด
ได้ได้ได้
หยาดไปบุละ เอ่อเอ้ยทำไมแอฟริกาแอฟริกาดักดัก
เอาจริงฟอเรนถามว่าช่ำไหมก็
หายไปตัว
ช่ำระดับหนึ่งนะแต่ยังไม่เร็วเท่าเท่าไหร่นะยังไม่ค่อยน่ากลัวนะครับผม
แข่งกัน ไอ้น้องมาดิ ดิขังกูดิขังกูดิ
ฟอเรนตัวนี้ไม่ค่อยน่าน่ากลัวนะเอาโดนนะลิเลียมาคนเดียวโดนนะ
ขังกู ขังกู
หืมพอมา
โอ้ฟอเรนฟอเรน
กูว่าถอยอะเพื่อน ถอย
โอ้นึกว่าจะแน่ไอ้เหี้ย
แล้วก็เป็นมุลานะครับผม
ไปฟอเรนละ
เกมนี้เขาจะเอ่อแพทนี้เขาจะออก
ลา
spear ก็ได้เหมือนเดิมนะผมต้นเกมขึ้น spear ไปเลยก็ได้นะ
เขา เขามีบ้ามังกรอย่าตีเข้าวะ
แต่พี่ลองออกพวกนี้ดูนะนะครับผม
ฮะ มีดี เขามีดีบับจากมังกรลดดาเมจไปครึ่งน่ะตีได้
เดี๋ยวค้ำฟอเรนให้มาฟอเรนน่าจะปิดปิดหลังเดี๋ยวค้ำให้เดี๋ยวเดี๋ยวค้ำให้ มีดาบแดงนะผมแรงนะ
ในป้อมในป้อมใน
เออป้อมป้อม
ฟอเรน
ป้อมในป้อม
เออ เอาป้อมเอาบอกเอาโคตรไอ้
อย่าโดนอย่าโดนอย่าโดน
ใครโดนพูดไหม
ฮะเอ้ยมึงจะเอาอย่างมากตอนนี้ยานเป็นบอสแมปไปแล้ว
เออมึงก็อย่างมากว่าหยานบอทแมปไปแล้วเนี่ย
แม่งเกิดแม่งเกิด เออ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 
<laughs> เขาพูดได้ไงภาษาเหนือ กูอยากอยากมีแฟนอยู่เหนือป่ะ
อ่าล็อกล็อกไปละ
หับบนหับบน
เปลี่ยนเป็นรองเท้าเอ่อกันซีซีนะผม cooldown เราน่าจะโอเคละนะครับผม
น้องให้ยังมาหันมาตีกูใส่ไข่เลยมันมาโยนนะ มันโยนดาวอีก กูบหันมาตีใส่ไข่เลย
แก บ่หู
เออกูบหันนะขนาดจะล็อกกูยังบ่ล็อกเลยหรือว่าล็อกเปิดมันคิดว่าล็อกเปิดวะ
มันไม่ล็อกมึงเลยมันจะล็อกมันจะล็อกคนอื่นเลยดิ
มาหน้านะบหันล็อก
เด็ดก็ทันอะ
มันไม่ล็อกหรอกโตโร่อะ
แต่มาเอาได้อยู่ ปีโก้ทันอะ
แล้วไม่โดนลุมยิงไม่ล็อกหรอกเฮ้ยมึงแหลมมานะเพื่อน
เอ้ยโคตรเหี้ยไฮยาเต้แต่โคตรกู
หายานั่นน่ะ
นี่ไง
โอ้โหโดนล็อกเรียบร้อยเอาคืนให้ตัวหนึ่ง
เรียบร้อย
แล้วกูรอดเนี่ยเสียสองเลยไหมเนี่ย
ไปไหน
หลบ
เดี๋ยวทำอะไรอะ
อ้าวดอกตามกูด้วยบ๊ายบาย
แบบบอกพอบนนะจะได้แค่บนคีบเข้าง่ายหน่อย
ไอ้โตโร่ไอ้
มึง
ไอ้ยังแข็งอยู่ไอ้ยังแข็งอยู่แข็งมาก
บวกไหมล่ะบวกกันไปเติม
แข็งเนาะแข็งเนาะ
ถ้าถ้าไม่บวกจะเอาล่างบวกบวกไหมหรือยังไง เอาล่างนั้นทั้งนั้นอะ
มากบวกเลยสกิลไขกูมาเข้าอืม
ฟอเรนเจ็บนั่นน่ะ ตีล่างได้นะ
กูบอกมีก้อนลีเลย
ตีล่างได้นะเดี๋ยวค้ำหลังให้ฟอเรนเจ็บอะ เจ็บหมดเลยเนี่ย
กูเอ้ยคีลาคีลาเก็บงานเก็บงาน
อ้าวครึ่งหลอด
นึกว่าแต่มีแครี่เขาจะปอก็
นี่ป้อม
ปกแรงไงวะ
เฮ้ยแครี่เขาไปยังไง
ปออยู่
โตโร่โตโร่มึงดูฮา
เลย
แม่งจะตาย
ยาด้วยมึงดูมึงดูเมดเออมึงดู
โหดเกิน
carry เราน่ะนั่นนั่นนั่น
ลุมได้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 
ไอ้เหี้ยมัน มัน
เดินมาหน่อยเร็วมึงเคลียร์คลิปทำไมอ่ะ
มันไปนำกูแล้วแล้วมัน
กูว่าตายเรียบร้อย
นั่นหาวาละหากดอันตี
ไอ้ควายไอ้ตัวโล
แครี่เขาตายเลยนะ
ไอ้เรียกกูตายไปแล้วนะ
เอ้ยกูมาหมดตันกูวิ่งจ้ากูเปลี่ยนรองเท้าแล้ว
มึงไม่วาบลงมาสีเนียวแล้วปะโถ
กูรองเท้าความเร็วละห้ามเอารองเท้าเกาะใครสนมันวะ
เมื่อกี้เป็นซอยป้อมหลุมแตกอยู่
มันอยู่กลางสองเฮ้ย
มันเอาแล้วนะฟอร์เรนนะมันเอาแล้วนะ
ลำดอกไม่โดนวะฮ่าฮ่ากูเต้นโชว์เลย
ถ้าเป็นกูมึงโดนนะตัวโลกมึงเดินอย่างนั้นน่ะถ้าเป็นกูมึงโดนนั่นน่ะ
พอเล่นนี่อยู่แถวกลาง
ใจเย็นนะเว้ยใจเย็นไม่เล่นนะเว้ยกลางสองเองอ่ะเพื่อนไม่อยู่นะไม่เล่นนะเว้ยโดนจับฟรีนะเว้ย
ตามนี่มันเล่นแค่ความถูก
ใครจะเล่นก็ยับ
จับฟรีผมช่วยไม่ได้นะ
เฮ้ยมึงบอกแล้วว่ากูโดนไซแครี่นะ
โอ้โห โคตรเท่ช็อตนี้
หมับ
กูจะช่วยมึงยังไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
เออใจเย็นเฮ้ยมึงบอกเพื่อนมึงดิเอ็นเนาะ
มา
มันห้าวนะมึงโดดทำไมอ่ะเพื่ออะไรวะ
เผื่ออะไรวะ
อ๋อไอ้ล็อกมันเลือดอะ
โหโดนจับคุณเอาตัวตัวตัวหลังคืนให้มาเอาฮายาคืนให้มา
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ได้ตัวหนึ่ง
โอ้ยเกมหนึ่ง
ฟิก
โอ้ย
โดน
พอเล่นตาย
ติดคือตายตายชัวร์เจอชัวร์
บนมีเห็มหนึ่ง ตะกี้อาหารแวบๆแถวลิ้นปลาปลาปลาป่ากับบ้านตัว
คุ้มกว่าคุ้มกว่าไป ได้สามเสียเราเสียหนึ่ง ขอคืนแล้วนะเฮ้ยฟ้าขอเลยไหม
เอ่อ
อ๋อไม่ให้กูละเพื่อน
ชูรอเพชร
มึงให้เขามึงอย่าไปแจกเขาคืนนะ
เนี่ย
ดูเดียว
ไวเลต โดนนะว่าโดนนะ
ไหน
เรียบร้อยไม่ให้กูถือเพื่อนกูถือกูยืนได้นานกว่าเนี่ย
เรียบร้อยแครี่ฮะ
เก็บไข่
<laughs> กูใช้คุ้มกว่าเนี่ย
ที่ลากอยู่แถวปลาเดี๋ยวเดี๋ยวหาดันบน
โอ้ยควายเอ้ย
งานดันป๊อปอย่างเดียว
สวย เฮ้ยไม่ไกลขี้มาแล้ว ได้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 กำลังไปย่ำกำลังไปย่ำ มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเมดเมด
พี่
เมดถอย
เล่นนอกรอบจะเล่นแบบ safe safe หน่อยนะแต่ถ้าเล่น
เมดแม่ง
stream จะเล่นอะไรจะเล่นโยนๆหน่อยนะ
มาถอยเลย
กูเผาดากอยู่ กูเผาดากอยู่ทุกคนไม่ต้องห่วง
มึงเคลียร์ไหม มึงเช็คไหมไม่เช็คโดนนะอ่าเรียบร้อยไปฮายา
กูจะเอาดากไปใส่
รอดแล้วมึงอะ
มาอยู่มันรูปมันรูปมันรูปมันมันรูปงานมันรูปงาน
ฟอร์เรนเหรอ
เข้าเข้ามาแท่งเข้ามาแท่งเข้ามาแท่งแต่
มาดิ
เดี๋ยวได้จะดีเลือด เดี๋ยวเดี๋ยวให้ยอไปเอาไปช่วยยัน
โดน
เออเออเออไปช่วยยันไปช่วยยัน
โอ้โหแม่งอมตะพอดีลิเลีย
โอ้ย
ได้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 
ยา
กลัวลำนี่ดิมันต้องแดดอยู่หลังโตโร่ไว้อะไม่มันไม่ให้โดนไม่ให้
ควายแน่
มัน
จับ
เปิดมาเปิดมา
ไว้ไหนก็ได้ได้หมดนะ อ่ะ
ตายตายตาย
แดดออกแล้วก็
มาดิ
ทุบเลี้ยงอันติไว้อะ มาดิอันติยังไม่หมดนะลิเลีย
เป็นไรอีหมาโง่
มาดิ
อีหมาเก
อ๋อตาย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 
ขี่ล่ะ
มาดิ
ตายตายตาย
อีมาดิ
มึงเข้าไปรับจับให้กูดิอ่าเรียบร้อยจับกูละไอ้สัตว์
ยันเอาไอ้เหี้ยขังใครขังเอาขังเอ้าอ้าว
เรียบร้อย
ขอโทษ
ขอโทษไม่ทันแล้วเพื่อนนะมึงซัดเต็มที่เลย
แค่นั้นละ
มึงไม่กดระเบิดบุญหัวกันแล้วโตโร่
บอกโตโลจบเติมคืออยู่แล้ว
มันเอามันเอามันเอาระเบิดมาแล้วเปล่าวะไม่ดูเลยเนี่ย ถ้ามึงไม่กดไม่กดระเบิดก็บนหัวกูแล้ว
ไอ้เหี้ยกูเกือบตาย กูท้อเหงา กูเล่นแก๊กแม่งกูโดนสมาแล้ว
อ่ะ ก็ประมาณนี้ได้ผมอย่าเจอกับฟอเรนเนาะ
หวย
ส่วนในช่วงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ได้เจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็
ไอ้เหี้ย อารัมมันบอกขังกูเลย
บ๊ายบาย รักทุกคนนะครับผม
เออเปิ้นหัน
สวยงามได้ดีฮะ
ล้อมล็อกข้างแรกอะเมื่อกี้เปิ้นหัน อารัมล็อกไว้มั้ง
มันล็อก
ขังกูเนี่ยเด็
มันล็อกยานแล้วก็มี กูไปคุยใส่โอ้ยทุกคนได้กินหมดเลย
เปิ้นหันล็อกข้างแรกอะ
หาได้กี่โลมันหาได้แปดจุดห้าแค่เขาสองคนได้แม่งกากเลยวะดูดิ
นั่นแหละแปดจุดห้า
เออเออเออไปไปห้องห้อง
มึง มึงที่สี่ มึง